และคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกุมนะครับผม เราจะเจาะลึกนะเป็นดาวออกฤทธิ์นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของดาวอาทิตย์ที่ย้ายตัวมาและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะในวันที่ 17 สิงหาคมนะครับและดาวอาทิตย์ก็จะอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยยาวไปถึงวันที่ 17 กันยายน 2565 นะครับหากท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะหากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึง 15 มีนายนนั่นหมายความว่ามีนาคมไม่ใช่มีนายนมีนายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างมากครับท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันและอีกวิธีหนึ่งนะครับทางผมเองอาจารย์คิโหรธรรมนะครับก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับผ่านทางเว็บไซต์นะผมแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่อง หมอคิปังปังนะที่ YouTube นะครับเข้าไปดูได้นะครับผมท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับแล้วค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่านเพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันนะกับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีนะคำว่าปัตตานีครับจะแบ่งด้วยกันเนี่ยอยู่2ความหมายความหมายแรกเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความรักเกี่ยวกับเรื่องของคู่รักคู่ครองนะครับหากไม่ได้หมายถึงเรื่องของคู่รักคู่ครองแล้วเนี่ยคำว่าปัตตานีเนี่ยครับก็จะหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนและผู้ที่ทำการติดต่อประสานงานณช่วงเวลานั้นๆนะครับอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านติดต่อกับผู้รับเหมาติดต่อกับลูกค้านะหรือติดต่อกับ กลุ่มคนที่ทำงานอะไรก็ถือว่าเป็นผู้ที่ท่านจะต้องมีดีลมีสัญญาตกลงร่วมกันอะไรแบบนี้ผู้ที่ท่านจะต้องไปเซ็นสัญญาร่วมกันเนาะ โอเคทีนี้ครับวันที่17นะ17สิงหาคมนะครับดาวอาทิตย์ครับก็โยกย้ายนะโคจรเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีกุมนะครับผม ทีนี้ ผมไปโฟกัสกันที่เรื่องของความรักเลยนะเพราะว่าชาวลัคนาราศีกุมในเดือนสิงหาเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยถือว่าแบบว่าเอ้ย แซ่บกว่าละครช่อง3ซะอีกอะไรแบบนี้นะความรักของท่านครับหลังวันที่17เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าดีมากๆนะดาวความรักไปอยู่บนภพเรือนความรักเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นการสานต่อมีความแฮปปี้เป็นอย่างมากนะครับและก็ดวงดาวได้เกษตราธิบดีการที่ท่านคบหามีความรักกับใครสักคนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของโรแมนติกมันเป็นเรื่องของพากันไปมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากเป็นคู่รักคู่ครองที่พากันไปร่ำไปรวยก้าวเข้าสู่ชีวิตเศรษฐีได้โดยง่ายนั่นเองนะครับผมแต่ที่ผ่านมาครับในช่วงเดือนปลายเดือนกรกฎานะจนถึงต้นเดือนสิงหาถึงกลางเดือนสิงหาเนี่ยดาวอาทิตย์ไปตกอยู่ที่ภพเรือนอรินะครับภพเรือนอริตรงนี้แล้วก็ดาวอาทิตย์ก็ได้เป็นมหาจักรนะนั่นหมายความว่าที่ผ่านมาครับชาวลัคนาราศีกุมท่านมีปัญหาเรื่องของความรักอยู่พอสมควรเลยนะมีทั้งแบบว่ามีมือที่3เข้ามาก่อกวนในชีวิตรักชีวิตคู่ของท่านนะครับแล้วก็มีเรื่องของผู้ที่ไม่หวังดีมีอุปสรรคนะมีทะเลาะวิวาทมีปากเสียงหรือมีเรื่องที่จะต้องซวยๆร่วมกันอย่างเช่นมีอุบัติเหตุร่วมกับคู่รักคู่ครองก็เป็นได้นะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ครับที่ผ่านมาเนี่ยคือดาวอาทิตย์เนี่ยมันได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคท่านจะต้องมีการพูดคุยมีการโต้แย้งมีการโต้เถียงมีการวิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยอยู่เยอะนะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียนะครับและท้ายที่สุดเนี่ยผลลัพธ์ต่างๆเนี่ยมันตกมาอยู่ในมือของท่านได้เป็นอย่างดีนะก็คือว่า ท่านก็ได้ชื่นชมกับความรักของท่านที่มาในครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับหลังวันที่ 17 เป็นต้นไปครับชีวิตคู่ของท่านเนี่ยหลังจากที่ผ่านศึก มันหนักมากเนี่ยชีวิตคู่ของท่านก็จะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นครับจะพูดจากันรู้เรื่องขึ้นนะแล้วก็จะพากันชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างดีกันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้หลังวันที่ 17 สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเข้ามาอยู่คู่กับดาวพุธนะซึ่งดาวพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและปุตตะนะครับขยายความตรงนี้นิดนึงมรณะตรงนี้ไม่ได้แปลว่าตายนะจ๊ะมรณะตรงนี้หมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันครับหรือเป็นเรื่องของมรดกก็เป็นได้ด้วยนะส่วนคำว่าเจ้าเรือนปุตตะครับปุตตะตรงนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักเนี่ยจะหมายถึงเรื่องของบุตรและบริวารรวมไปถึงสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาอยู่ในบ้านเรือนของท่านนั่นเองนะเป็นไปได้ว่าตัวท่านและคู่รักคู่ครองครับเรื่องนี้ยาวเลยนะเรื่องของความรักเนี่ยก็คืออันดับแรกครับท่านอาจจะต้องวางแผนกับคู่รักคู่ครองเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลบุตรหรือพัฒนาความรู้เรื่องของบุตรหลานของท่านนะครับการหาเงินไปส่งเสียให้บุตรหลานของท่านได้มีที่เรียนดีๆแล้วก็จะมีโอกาสดีๆเข้าสู่ตัวท่านนะอย่าลืมนะครับดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีการลงทุนอะไรกับบุตรหลานของท่านณช่วงเวลานี้เนี่ยมันย่อมส่งผลดีนะเข้ามาสู่กับตัวท่านในอนาคตอันใกล้นี้และเป็นผลดีที่ระยะยาวต่อเนื่องด้วยนะครับผม อันดับที่2ครับนะเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศี กุมนะท่านมีโอกาสที่จะได้แบบว่าครองรักนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ๆนะครับผมวิถีชีวิตใหม่ๆอาจจะเป็นเรื่องของการมองหาที่อยู่ใหม่เรื่องของหาบ้านใหม่เรื่องของรถใหม่หรือการซื้อเฟอร์นิเจอร์ซ่อมแซมต่อเติมบ้านนะหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาพัฒนายกระดับมาตรฐานชีวิตคู่ของท่านให้สูงขึ้นก็เป็นได้นะครับในกรณีที่3ครับนะมันก็มีกรณีนี้อันนี้เป็นกรณีเฉพาะนะในช่วงที่ผ่านมาครับหากชาวลัคนาราศีกุมท่านใดนะที่บอกว่ามีมือที่3เข้ามามีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักเข้ามาครับเป็นไปได้ว่าหลังวันที่17 18 19 20นะประมาณ 3-4 วันนี้เนี่ยท่านมีโอกาสได้พบรักใหม่กับคนใหม่โดยทันทีแล้วมีโอกาสได้อยู่กินหรือว่ามีโอกาสได้ครองคู่ร่วมกันแบบทันทีทันใดก็เป็นได้เช่นกันนะครับผมแต่ท้ายที่สุดครับหลังวันที่17เนี่ยแผนการใดๆที่ท่านได้วางแผนคู่กับคู่รักคู่ครองนะไม่ว่าจะเป็นวางแผนการซื้อบ้านหรือวางแผนการมีธุรกิจหรือจ็อบเสริมร่วมกันทุกอย่างเนี่ยมันจะดำเนินหน้าไปได้ด้วยดีครับและมันจะเป็นชั่วโมงที่จะแสวงหาทรัพย์ให้กับคู่รักคู่ครองของท่านเนี่ยได้อย่างมหาศาลรวมถึงตัวท่านด้วยนะก็จะเป็นผลประโยชน์ที่มีโอกาสที่ได้ร่วมกันนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของดาวอาทิตย์นะครับที่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีที่มาอยู่ กับเขาเรียกว่าอะไรกับดาวพุธนะครับหลังวันที่ 20 สิงหาคมเป็นต้นไปนะดาวพุธครับดาวเจ้าเรือนมรณะและปุตตะเข้าไปสู่ที่ภพเรือนมรณะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเมื่อดาวมรณะไปอยู่ภพเรือนมรณะเมื่อดาวที่เป็นผลลบไปอยู่ที่ผลลบนะครับเมื่อลบกับลบมาเจอกันจะไม่มีความเสียหายทางด้านใดๆในทฤษฎีโหราศาสตร์นะครับแต่มันจะเป็นเรื่องของการที่บ่งบอกว่าตัวท่านนะมีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะวิถีชีวิตแล้วก็สถานการณ์รอบด้านนะครับเป็นไปได้อย่างมากว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้โยกย้ายงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ที่เคยใช้เดิมๆเนี่ยเอามาใช้ใหม่แล้วก็มาเจอในพัฒนาเขาเรียกว่าอะไรสามารถพัฒนาชีวิตไปในทางที่รูปแบบใหม่ๆก็ได้นะอย่าลืมครับการย้ายตัวมาของดาวพุธหลังวันที่ 20 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมนะโอเคอันนี้เป็นเรื่องของวิถีชีวิตและเรื่องของความรักนะทีนี้ครับคำว่าปัตตนิเนี่ยมันไม่ได้จบที่เรื่องของความรักอย่างเดียวนะคำว่าปัตตนิครับมันจะโฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องของ คู่ค้าคู่สัญญานะผู้ที่ท่านทำการติดต่อประสานงานณช่วงเวลานั้นนะครับในตรงนี้ผมจะโฟกัสไปที่เรื่องของคู่ค้าคู่สัญญากับกรณี ชาวลัคนาราศีกุมนะที่ทำธุรกิจของตัวเองนะครับที่ทำงานด้านการตลาดอาชีพที่ต้องพึ่งพาลูกค้าและหุ้นส่วนรวมไปถึงงานฟรีแลนซ์ด้วยนะครับผมในจุดนี้ครับเมื่อดาวปัตตนิเนี่ยวันที่17สิงหาคมนะครับวันที่17สิงหาคมจนถึงวันที่20สิงหาคมนะเมื่อดาวปัตตนิมาเจอกับปัตตนิอยู่ร่วมกันผลลัพธ์เนี่ยมันจะไปในทางที่ดีเวอร์เวอร์แค่นี้มันก็เวอร์อยู่แล้วนะแต่ที่เวอร์ไปกว่านั้นก็คือดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีกุมที่ทำธุรกิจนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับลูกค้าหน้าใหม่ๆนะที่มีกำลังซื้อที่สูงมากกว่าเดิมก็เป็นได้เช่นกันนะหรืออาจจะเป็นลูกค้าเดิมๆก็ได้ครับแต่มีการมีโปรเจกต์ใหม่มีการซื้อใหม่ต้องการซื้อสินค้าหรือบริการของท่านที่มีการพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมก็ได้เป็นการต่อยอดจากฐานงานเดิมๆฐานธุรกิจเดิมๆให้มีความเจริญรุ่งเรืองสูงขึ้นก็เป็นได้เช่นกันนะครับในขณะเดียวกันครับที่ดาวอาทิตย์มาชนกับดาวพุธเนี่ยคู่นี้เนี่ยเขาเป็นคู่มหาทรัพย์มหาปัญญานะเป็นไปได้ว่าตัวท่านเนี่ยมีโอกาสจะได้ร่วมประชุมนะครับร่วมวางแผนกับลูกค้ากับหุ้นส่วนของท่านนะครับในการแสวงหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆแสวงหาสินค้าหรือบริการใหม่ๆเพื่อให้ตรงโจทย์ตรงยุคสมัยกับสังคมในยุคปัจจุบันก็เป็นได้นะและก็อย่าลืมครับว่าดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีนะการที่ท่านได้หาอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหน้าที่การงานชีวิตของการค้าชีวิตของธุรกิจของท่านเนี่ยมันย่อมส่งผลความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านซึ่งสามารถทำให้ตัวท่านหากินแบบระยะยาวๆไกลๆกันได้เลยทีเดียวนะคำว่ายาวๆไกลๆเนี่ยตรงนี้มันขั้นต่ำเนี่ยก็คือประมาณ7ปีนะครับแต่ใน7ปีเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆการเพิ่มเติมสินค้าการเพิ่มเติมบริการอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่แน่นอนว่าชีวิตมันมีแนวโน้มไปในทางที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากอันนี้ในส่วนของการทำธุรกิจนะครับผม เดี๋ยวผมขอแถมให้กับชาวลัคนาราศีกุมอีกสักนิดนึงละกันนะมันมีผลต่อเนื่องก็คือว่าดาวศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและสุภะนะเข้ามาสู่ที่ภพเรือนอรินะครับคำว่าอริตรงนี้เนี่ยจะหมายถึงเรื่องของอุปสรรคเรื่องของคนที่ไม่โอเคกับเรานะครับเรื่องของคนที่เขาเรียกอะไรเป็นมือที่3ที่เข้ามา ในชีวิตบ้านเรือนของเรานะเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุก็คือที่อยู่อาศัยบ้านเรือนนะ เฟอร์นิเจอร์ในบ้านรถในบ้านนะแล้วก็ข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านนะครับส่วนดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะคำว่าสุภะตรงนี้หมายถึงเรื่องของผู้ใหญ่แล้วก็เรื่องของทางไกลแล้วก็เรื่องของความร่มเย็นเป็นสุขนะครับเป็นไปได้ว่านะการที่ดาวศุกร์มาตกอยู่ในภพเรือนอริตรงนี้เนี่ยจะทำให้ท่านและครัวเรือนของท่านแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ดูแลท่านอยู่หรือท่านดูแลผู้ใหญ่อยู่เนี่ย ต่างพบเจอกับอุปสรรคชีวิตณช่วงเวลานี้ประมาณหนึ่งนะที่จริงเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่ตลอดทั้งเดือนสิงหาเลยนะครับผมเขาโคจรมาอยู่ที่ภพเรือนอาริเนี่ยตั้งแต่ประมาณวันที่8วันที่9แล้วนะครับแล้วก็จะอยู่ตลอดทั้งเดือนสิงหาเลยนะครับกลายเป็นว่านะ เมื่อดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคเมื่อท่านได้แก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยมันจะทำให้ท่านพบกับโชคลาภที่ทำให้ตัวท่านและสมาชิกในครัวเรือนเนี่ยเจอโชคลาภมีความเฮงความปังอย่างมหาศาลมันยังไม่จบเท่านี้นะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยมันไปเล็งกับดาวเสาร์เนาะเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องของศุกร์เข้าเสาแทรกแต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงถึงเข้าศุกร์เข้าเสาแทรกนะมันจะเป็นลักษณะดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์เท่านั้นเองนะครับผมให้นิยามการที่ศุกร์กับเสาเล็งกันเป็นเรื่องของการลงทุนนะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศครับนะดาวศุกร์ไปเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยมันจะส่งผลทำให้ท่านจะต้องลงทุนอะไรสักอย่างในการแก้ไขปัญหาเป็นอย่างมากนะโดยเฉพาะการแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ที่ดูแลที่ท่านดูแลอยู่หรือเขาดูแลท่านนั่นเองนะครับมันมีปัญหาจุกจิกเข้ามากวนใจเสียเหลือเกินนะจะว่าเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทรุนแรงก็ว่าได้นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะจบลงไปได้อย่างดีมันเป็นชั่วโมงที่ท่านเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาพูดคุยแต่ในการพูดคุยตรงเนี้ยมันอาจจะใช้ภาษาที่แรงๆกันสักนิดนึงแหละนะแต่ท้ายที่สุดครับดาวเสาร์ก็ได้เป็นเกษตราธิบดีดาวศุกร์ก็ได้เป็นราชาโชคทุกอย่างมันจะจบลงด้วยดีแล้วก็จะส่งผลให้แบบว่า มีโอกาสดีๆเข้าสู่ตัวท่านเข้าสู่บ้านเรือนของท่านนะและมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายพื้นที่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยไปตกแต่งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยให้ใหญ่ขึ้นให้ดีขึ้นแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นลักษณะการลงทุนเพื่อซื้อบ้านใหม่เพื่อรองรับ สมาชิกในครัวเรือนของท่านก็เป็นได้เช่นกันนะครับผมแน่นอนว่าชาวลัคนาราศีกุมช่วงนี้อาจจะต้องมีเรื่องของการลงทุนการเสียเงินที่หนักอยู่สักนิดนึงนะอาจจะพูดถึงเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับนะไอ้หนี้ตัวนี้มันถือว่าเป็นหนี้ที่ดีนะครับหนี้ที่จะสามารถเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับชีวิตและก็คนในครอบครัวได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงหากเอาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยไปเป็นที่ทำงานหรือเป็นออฟฟิศหรือเป็นสตูดิโอเอาไปรับจ็อบเบื้องหลังเนี่ยกลายเป็นว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยข้าวของที่อยู่ในนั้นรถยนต์ด้วยนะมันจะเป็นเครื่องมือทำมาหากินแสวงหาทรัพย์ให้ท่านได้อย่างต่อเนื่องต่อยอดตลอดทั้ง7ปีที่กำลังจะมาถึงขั้นต่ำนะบอกเลยว่า7ปีแต่ส่วนท่านจะไปต่ออีกหรือเปล่าเนี่ยอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของท่านเองนะครับเพราะว่า อันนี้ติงนิดนึงติงนิดนึงชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยชอบมีดราม่ากับชีวิตครอบครัวเป็นอย่างมากนะ เมื่อมีปัญหาครอบครัวปุ๊บอะไรเงี้ยเอะอะหนีออกจากบ้านเอะอะย้ายเอะอะย้ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยมันไม่สามารถจะ เป็นที่อยู่เป็นที่แบบทำมาหากินได้ตลอดกาลนะดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจึงมีนิสัยแบบว่าไปทำงานที่นู่นทีที่นี่ทีไม่ค่อยอยู่กับที่เพราะว่ามีปัญหาเรื่องดราม่าภายในครัวเรือนค่อนข้างเยอะนะครับชาวลัคนาราศีกุมเป็นคนที่เซนซิทีฟเกี่ยวกับเรื่องของความรักเกี่ยวกับเรื่องของคนในครัวเรือนอยู่ประมาณหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดท่านทำใจได้ว่าทุกอย่างเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมชาติมันจะต้องมีเรื่องปัญหาของครอบครัวบ้างนั่นหมายความว่าท่านก็สามารถที่จะมี เขาเรียกว่าอะไรมีครอบครัวที่มั่นคงถาวรมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงถาวรได้และท่านก็สามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านแล้วก็บ้านเรือนได้อันนี้ขึ้นอยู่กับ จิตใจของท่านเองว่าท่านพร้อมที่จะ ปลดความดราม่าออกไปจากชีวิตของท่านหรือเปล่านั่นเองต่อนะ ชาวลัคนาราศีกุมครับนอกจากนั้นเนี่ย ก็คือว่าดาวอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและสหัชชะกัมมะก็คือเรื่องของ หน้าที่การงานนะครับคำว่าสหัชชะก็คือเจ้าเรือนสังคมนะดาวอังคารไปอยู่ภพเรือนพันธุนะเมื่อกี้บอกแล้วว่าพันธุก็หมายถึงเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับเรื่องของรถยนต์ที่ใช้อยู่ในบ้านเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้อยู่ในบ้านนะครับดาวอังคารเข้ามาอยู่ที่ภพเรือนพันธุและได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคครับนั่นเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีกุมน่าจะมองหาบ้านใหม่นะที่อยู่อาศัยใหม่หรือกำลังปรับปรุงบ้านใหม่นั่นเองนะรวมไปถึงการซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือการซื้อข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ใหม่ๆและรวมไปถึงรถยนต์ด้วยเข้ามาในบ้านนะครับตรงนี้ครับมันจะมีเหตุความยุ่งยากวุ่นวายอยู่ประมาณนิดนึงแหละนะแต่ท้ายที่สุดแล้วครับหากท่านนะอย่างที่บอกดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการงานหากท่านเอาบ้านเรือนไปทำงานไม่ว่าจะเป็น job หลักหรือ job เสริมก็ตามไปเปิดออฟฟิศไปเปิดสตูดิโอแล้วก็ตามมันมีความคำว่าราชาโชคอยู่นั่นหมายความว่าท่านเตรียมตัวเฮงเตรียมตัวปังกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยและอุปกรณ์ข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านนะครับต่อมาครับดาวอังคารเนี่ยนอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนการงานแล้วเนี่ยยังเป็นดาวเจ้าเรือนสังคมด้วยนะก็หมายความว่าสังคมที่อยู่รอบด้านของท่านครับไม่ว่าจะเป็นสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะสังคมบนโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างให้ความสนใจในตัวท่านและก็บ้านเรือนของท่านได้เป็นอย่างดีนะดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมจะใช้บ้านเอาไปหาประโยชน์ทางด้านการเงินอะไรใดๆรีบจัดโดยด่วนมันยังไม่จบแค่นั้น <laughs> ยังไม่จบแค่นั้นมันยังมีดาวพฤหัสครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและกระดุมพระนะคำว่าลาภะก็คือโชคลาภและความสำเร็จนะครับกระดุมพระก็คือเรื่องของการเงินทรัพย์สินเงินทองนะดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จเนี่ยทำมุมโยกกับดาวอังคารนะครับซึ่งตรงนี้มันได้ผลดีเป็นอย่างมากนะท่านจะได้รับการสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องการเงินและโอกาส ประสบความสำเร็จจากผู้ใหญ่จาก จากผู้ใหญ่และก็จากสังคมที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นนะ เนี่ยมันมีความคล้ายๆว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะใช้บ้านแล้วเอาบ้านไปแบบว่า เป็นพื้นที่ขายของออนไลน์ก็เป็นได้นะตรงเนี้ยหากใครเดินทางได้มาถึงในจุดนี้จริงๆบอกได้เลยว่าทุนเนี่ย มันมีความเฮงมันมีความปังสุดๆดาวอังคารก็ได้ราชาโชคดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีดังนั้นอย่าอยู่เฉยนะครับดวงดีๆดวงเงินก้อนโตมันมารอท่านอยู่หน้าบ้านแล้วนะท่านเพียงจะต้องกล้าที่จะลงทุนกล้าที่จะต้องเหนื่อยนะเพราะว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีกุมมันเหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆเลยนะแล้วก็มีดราม่ามากนะแต่ครั้งนี้ท่านจะเหนื่อยแต่ว่าท่านจะมีทิศทางไปในทางที่ดีนะครับครั้งที่แล้วมันเหนื่อยแต่ทิศทางมันไปไม่รอดนะทิศทางแบบเฮ้ยเหนื่อยเปล่าอ่ะคือแบบซ้ายขวาไม่รู้จะเดินไปทางไหนดีแต่ครั้งนี้เป็นการเหนื่อยแต่ท่านรู้ว่าท่านจะต้องเดินทางไปทางไหนท่านจะต้องไปแสวงหาทรัพย์ตรงไหนดังนั้นลุยให้เต็มที่นะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้ลืมอะไรไปเปล่าลืมเรื่องของโชคลาภนะอ่ะ แถมเรื่องของโชคลาภให้กับชาวลัคนาราศีกุมให้อีกนิดนึงนะครับผม ดาวพฤหัสครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะคำว่าลาภะเนี่ยก็คือโชคลาภและความสำเร็จนะดาวพฤหัสครับเขาย้ายมาอยู่ที่ภพเรือนการเงินนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีกุมครับตั้งแต่ช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายเป็นต้นมาเนี่ยประมาณเดือนกรกฎาเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยก็มีแนวโน้มเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภทางด้านการเงินที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะทั้งโชคลาภการเงินที่ได้รับจากการสนับสนุนทั้งโชคลาภทางด้านการเงินที่เกิดจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเป็นสำคัญนะครับในเดือนนี้ครับโชคลาภของท่านเนี่ยมันจะมาจากบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะลองสังเกตตัวเลขใดๆครับที่มันเกิดขึ้นปรากฏขึ้นอยู่ในบ้านเรือนของท่านนะเป็นเลขที่บ้านหรือเปล่าหรือเลขที่อะไรเลขที่รถทะเบียนรถแบบนี้ก็ใช้ได้นะท่านก็เอาเลขตัวนั้นไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่บ่อยๆนะครับมันจะมีโอกาสเกิดวนซ้ำตลอดทั้งปีได้ด้วยเช่นกันนะนี่แหละเป็นโชคของชาวลัคนาราศีกุมซึ่ง 2-3 ปีที่ผ่านมาคือโชคเน่ามากขออนุญาตพูดตรงๆแต่พศเนี่ยปี65เนี่ยเข้าปี66เนี่ยโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยถือว่ามาโดดเด่นอันดับหนึ่งมาอันดับต้นๆเลยโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภทางด้านการเงินนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับชาวลัคนาราศีกุม